สัจธรรมว่างมีครั้งที่ 216 ท่านคงโหย่วฮันเหยินเมตตา เมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม 2567 ขอกราบองค์เดิมแห่งญาณตนของพวกเราด้วยความเคารพนอบน้อมจริงใจ ขอสำนึกคุณไร้ขอบเขตต่อองค์เดิมของพวกเรา และขอรับผิดต่อองค์เดิมของพวกเรา เพราะอวิชชา ความโลภ โกรธ หลง ความผิดบาป เพ้อฝัน แบ่งแยก ยึดติดมากมายไร้ขอบเขต มีความจำที่เห็นแก่ตัว ความจำแอบซ่อน ทำผิด พูดผิด ทั้งหมดทั้งปวง ข้าพเจ้าขอแก้ไขปรับปรุงเป็นคนใหม่ องค์เดิมก็คือลักษณะที่แท้จริง โฉมหน้าแท้จริงของพวกเรา พวกเราสูญเสียองค์เดิมไป เข้าไปอยู่ในสภาวะของจิตใจ ดังนั้น วันนี้พวกเราได้พบพระวิสุทธิอาจารย์ชี้แนะ บอกให้เรารู้ถึงสภาวะดั้งเดิมของพวกเราก็คือ มีไม่มีว่างไม่ว่าง รูปลักษณ์ลักษณะทั้งปวงในฟ้าดินจักรวาลสามโลกทศทิศ สภาวะแก่นแท้ของมันล้วนคือมีไม่มีว่างไม่ว่าง มีไม่มีว่างไม่ว่าง ทะลุถึงทั้งหมด ครอบคลุมถึงทั้งหมด เชื่อมถึงทั้งหมด เอาทั้งหมด ไม่มีสักอย่างมี ไม่มีสักอย่างว่าง หนึ่งความมี หนึ่งความว่าง มันไม่สามารถคงอยู่ ไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ แน่นอน ต้องมีไม่มีว่างไม่ว่างจึงช่วยได้ ถ้ามีก็ตายอยู่ในมี ถ้าว่างก็ตายอยู่ในว่าง เคลื่อนไหวไม่ได้ มันคือว่างมีแก่นแท้เดียวกัน มิดชิดไร้ร่อง คงอยู่นิรันดร เข็มเล่มหนึ่งก็แทงไม่เข้า ทำไมพวกเราต้องยอมรับผิด เพราะพวกเราถูกรูปลักษณ์ปลอมทำให้ลุ่มหลง ลุ่มหลงที่ต้องทุกข์กับชื่อสกุลที่อยู่ในความว่าง เอามาเป็นของจริง เอาเสียงและรูปลักษณ์ยึดเป็นของจริง เอาชื่อมาเป็นของจริง ยึดเรื่องราวทั้งปวงเป็นจริง ด้วยเหตุนี้พวกเราจึงมีอวิชชา ตกสู่การเกิดตาย เป็นอวิชชาที่ไร้จุดเริ่มต้น พวกเราต้องยอมรับผิด เพราะอนันตชาติมา พวกเราจำชื่อสกุลไร้ขอบเขต ข้างในความจำมีความผิดบาปมากมาย เธอใส่ร้ายฉัน เธอว่าฉัน เธอนินทาฉัน เธอชมฉันดี เธอพูดสิ่งที่ไม่ดีของฉัน ตัวฉันนี้ไม่ใช่ฉันที่แท้จริง มันคือฉันตัวปลอม เมื่อเป็นฉันตัวปลอม แต่พอมีคนพูดถึงฉัน อัตตาจะเสียใจ เศร้าใจโดยไม่รู้ตัว คนทั้งโลกล้วนดำรงชีวิตอยู่ในฉันตัวปลอม อัตตาตัวปลอม ไม่สามารถคืนสู่อัตตาตัวจริง ถ้าเป็นอัตตาตัวจริงก็มีไม่มีแล้ว เพราะความมีจึงเป็นอัตตาตัวปลอม ข้างในอัตตาตัวปลอมทำจนวุ่นวาย แบ่งแยก เป็นปฏิปักษ์ต่อกัน เธอ ฉัน เขา ล้วนพัวพันอยู่ในอัตตาตัวปลอม อัตตาตัวปลอมต้องผันให้เป็นอัตตาตัวจริง มิเช่นนั้นพวกเราต้องเกิดตายไม่สิ้นสุด ฉันใช้อัตตาตัวปลอม แล้วฉันก็เรียกพวกเธอมายุ่งกับอัตตาตัวปลอมด้วยกัน พวกเราทุกคนล้วนยุ่งกับของปลอม ไม่สามารถกลับสู่ของจริง ถ้ากลับสู่ของจริง ทุกคนก็ตัดทุกข์ตัดกังวลได้ จะตัดทุกข์ตัดกังวลได้อยู่ที่มีไม่มี ต้องมีไม่มีไม่ถดถอย ไม่หยุดผันด้วย พวกเราต้องเวียนมาเกิด เพราะมีความจำแอบซ่อน ความจำมืด เพราะพวกเรายังอยู่ในอินหยางธาตุทั้งห้า ล้วนเป็นความมืด ทำไมเป็นความมืด เช่น เวลาเราจะทำอะไรที่ไม่ให้คนอื่นเห็น ไม่ให้คนอื่นรู้ ต้องแอบทำอยู่ในความมืด จึงมีความจำมืด ทุกๆที่ล้วนจำมืด เราจึงต้องเวียนเกิดเวียนตายไม่สิ้นสุด พวกเราไม่ได้ผันความจำมืดให้เป็นความจำมีไม่มี ซึ่งเป็นจุดสมดุลของความจำหลักสัจธรรมสากล ความจำส่วนรวม ความจำมืดเป็นความจำส่วนตัว เป็นความจำเพื่อตัวเอง เป็นความจำมี ในฟ้าดิน ไม่มีหนึ่งความมี จะจำได้อย่างไร ผ่านไปก็ไม่มีแล้ว ดังนั้นมีไม่มีเป็นความจำดั้งเดิมของพวกเรา ส่วนความมีนั้นคือความจำอัตตายึดติด ความจำอัตตาทิฏฐิ เพราะจำมีไร้ขอบเขต ก่อเกิดการยึดติดอัตตาไร้ขอบเขต พวกเราจำอยู่ในความว่าง อนันตกัปมา ความจำของพวกเราไม่เคยหยุด เสียงของพวกเราไม่เคยหยุด รูปลักษณ์ลักษณะของพวกเราก็ไม่เคยหยุด เพราะความจำมืดก็มีเสียงและรูปลักษณ์ที่มืด ดังนั้นคำที่พูดออกมาจึงไม่น่าฟัง พวกเรามาสนทนาคุยกัน ล้วนคุยเรื่องที่จำชื่อเสียงผลประโยชน์ คุยเรื่องจำความรวยความมั่งมี คุยและจำเรื่องที่มองเห็น เพราะสิ่งเหล่านั้นล้วนอยู่ในอินหยางธาตุห้า ในอินหยางธาตุห้าเรียกว่าใจ พวกเรายังไม่แจ้งเห็นญาณ จะแจ้งเห็นญาณได้ต้องออกจากอินหยางธาตุห้า จะออกจากอินหยางธาตุห้าได้ ต้องมีไม่มีจึงออกได้ จิตญาณตนของพวกเราคือความว่างแท้ ความว่างแท้ไม่ยึดเอาหนึ่งธรรมวิถี ไม่ยึดเอาหนึ่งรูปลักษณ์ แต่พวกเราทั้งวันทั้งคืนเอาธรรมวิถี เอารูปลักษณ์มาเป็นของฉัน ยุ่งกับรูปปลอมลักษณะปลอม ซึ่งไม่เกี่ยวกับการเกิดตาย ดังนั้นพวกเราต้องเข้าใจความจำมืด ความจำเก็บซ่อน ถ้าไม่มีความจำมืดก็ไม่สามารถเวียนมาเกิด ที่พวกเราต้องมาเกิด เพราะมีความจำมืด มันมีเหตุปัจจัยผลกรรมสนอง ที่ผ่านมาเขามีความจำที่ต่อเนื่องกัน เกิดเป็นความจำเวียนว่าย ที่พวกเราต้องมาเผามาฝัง มาให้หนอนกิน มามีน้ำเหลืองศพไหล ก็เพราะความจำมืดพามา ข้างในความจำมืด ยังมีความจำของตัวเองอยู่ในความว่าง ไม่ได้จัดการให้เรียบร้อย ข้างในความว่าง อัตตาจับสิ่งที่รู้ สิ่งที่รู้จับอัตตา สองคนแข่งขันกัน ไม่รู้ว่ามันคือมีไม่มี พวกเราหลงเลอะเลือน คิดว่าเป็นความมี เธอรู้ไหม จิตญาณของพวกเราใหญ่ขนาดไหน จิตญาณของพวกเราใหญ่จนไม่มีภายนอก เล็กจนไม่มีภายใน เธอต้องมีไม่มี จึงไม่ตกลงมา ถ้าเธอมี เธอต้องลงมาแน่ เพราะจิตญาณของพวกเราไม่อนุญาตให้เธอมีหนึ่งความมี แต่พวกเราล้วนอยู่ในความมี ข้างในความมีก็คือใจ เห็นมีก็จะมีใจ มีใจก็เห็นมี มีใจก็มีความทุกข์แน่นอน ข้างในจิตใจมีอัตตายึดติด อัตตาทิฏฐิ อัตตาหยิ่งยโส อนันตชาติมาชีวิตคนเรา พวกเราไม่สามารถไม่เกิด ไม่สามารถไม่ตาย ไม่สามารถอยากเกิด ไม่สามารถอยากตาย เพราะกฎแห่งกรรมเป็นผู้ตัดสิน ทุกคนไม่ได้ไปคิดปัญหาข้อนี้ ไม่ได้คิดปัญหาของอัตตารับรู้ที่อยู่ข้างในความว่าง ไม่เคยคิดเรื่องนี้เลย อนันตชาติมา พวกเราไม่เกิดไม่ได้ ไม่ตายไม่ได้ เธออยากเกิดก็ไม่ได้ เธออยากตายก็ไม่ได้ เธออยากเกิดแต่มันไม่เกิด เธออยากตายแต่มันไม่ตาย ต้องเข้าใจสี่สภาวะนี้ ต้องจัดการสี่สภาวะนี้ การจัดการไม่ใช่ทำความดี ไม่ใช่เธอดีกับฉัน ฉันดีกับเธอ ไม่ใช่เอาวิธีการนี้มาผูกมัดกัน โบราณกาลมา วิถีการคือมีไม่มี วิถีเกิดจากใจ พวกเราถูกวิถีมัดไว้ พันธนาการไว้ แล้วเธอจะหลุดพ้นอย่างไร พวกเรารับวิถีธรรมแล้ว บำเพ็ญธรรมแล้ว ถ้าไม่สามารถหลุดพ้น การบำเพ็ญก็สูญเปล่า เพราะในจิตใจของเธอถูกของปลอมพันธนาการไว้มากมาย ดังนั้นเธอต้องกลับคืนสู่มีไม่มีภาวะดั้งเดิม มิเช่นนั้นก็ช่วยไม่ได้ ช่วยไม่ได้จริงๆ ไม่ใช่เธอเอาหรือไม่เอา มันคือกฎธรรมชาติ ลักษณะแท้จริงของฟ้าดิน ไม่อาจออกจากมีไม่มี พวกเราจำรูปลักษณ์บนท้องฟ้า รูปลักษณ์บนผืนดิน รูปลักษณ์ของคน รูปลักษณ์ของธรรมวิถี เหล่านี้ล้วนคือมีไม่มี มันคือธรรมกายของพวกเรา ลองแจ้งดู ดังนั้นความจำมืดและความจำเห็นแก่ตัวของพวกเราร้ายกาจที่สุด ก่อเกิดเหตุปัจจัยผลกรรมสนองของพวกเรามากมาย ก่อเกิดให้พวกเราต้องถูกเผาต้องถูกฝังไม่สิ้นสุด ให้หนอนกินไม่หยุด ดังนั้นไม่ใช่แค่ทำความดี ทำความดี ลงศพก็ยังรอเธออยู่ ไม่สามารถไม่เกิด ไม่สามารถไม่ตาย อยากเกิดก็ไม่ได้ อยากตายก็ไม่ได้ นี่คือประเด็นสำคัญ ต้องเข้าใจให้ชัดเจน ต้องเอามีไม่มีไม่ถดถอย มาผันทิ้งไป เธอก็สังเกตคนในโลกนี้ดู มีใครบ้างสามารถไม่เกิดไม่ตายได้ เขาอยากเกิดก็ไม่ได้ อยากตายก็ไม่ได้ ประเด็นเหล่านี้ไม่ใช่ว่าพวกเราจะกำหนดเองได้ กฎแห่งกรรมเป็นผู้กำหนด เธอจะไม่หลงวนเวียนอยู่ในกฎแห่งกรรม ต้องมีไม่มีไม่ถดถอย เมื่อมีไม่มีไม่ถดถอยแล้ว ก็จากที่มีกฎแห่งกรรม ผันไปถึงไม่หลงอยู่ในกฎแห่งกรรม เธอยังต้องปฏิบัติจริง ต้องดำเนินอย่างลึกล้ำ เธอยังต้องสำนึกคุณ ต้องยอมรับผิด เธอยังต้องทำไปตลอด ผันสิ่งที่ค้างอยู่ในจิตใจให้หมดไป เพราะในจิตใจของเธอมีสิ่งพัวพันมากมายนับไม่ถ้วน ในใจเธอจำชื่อนามสกุลของเธอ จำสิ่งดีสิ่งไม่ดีของเธอ จำได้รับจำสูญเสียของเธอ ในใจจะไม่มีปมได้อย่างไร ปมนี้จะพาเอารูปลักษณ์ผลกรรมสนองของพวกเราเป็นอนันตชาติ จะพาให้พวกเราสร้างแรงของเหตุ ดังนั้นคนทั้งโลกจึงมีชะตาชีวิตไม่เหมือนกัน รับกรรมสนองไม่เหมือนกัน ได้รับผลกระทบไม่เหมือนกัน มีความรู้สึกในใจไม่เหมือนกัน เพราะอะไร เพราะความจำในความว่างก่อตัวปรากฏรูปลักษณะออกมา ข้างในความว่างอัตตาจำไว้ อัตตาจำเป็นปัญหาใหญ่เลย จะจัดการอัตตาจำไว้ได้อย่างไร อัตตาจำ ถ้าไม่มี มีไม่มี เธอไม่มีทางที่จะเดินต่อได้ ทำให้ชีวิตไม่มีทางเดิน พวกเราทำแต่ของปลอม ทำเรื่องที่มีชื่อ มีรูปลักษณ์ ชื่อรูปลักษณ์ล้วนคือมีไม่มี ชื่อและรูปลักษณ์ของเธอก็มีไม่มีเช่นกัน ถ้าเป็นความมี เธอสมควรไปตาย เสียงและรูปลักษณ์ล้วนคือมีไม่มี ถ้ามีมันตีเธอให้ตาย ในโลกนี้ทั้งปวงล้วนคือมีไม่มี ถ้ามีมันก็นิ่งอยู่อย่างนั้น ก็กลายเป็นสิ่งประหลาดในฟ้าดิน ดังนั้นไม่เกิดไม่ตาย อยากเกิดอยากตาย ล้วนกำหนดไม่ได้ ผลกรรมสนองของพวกเรากำหนด สิ่งที่พวกเราจำเข้าไปเปลี่ยนแปลงออกมา ไม่ใช่มีใครมากำหนดให้ ไม่ใช่มีใครบงการอยู่เบื้องหลัง ไม่ใช่มีใครมาจัดการให้ ถ้ามี เช่นนี้เธอก็งมงายอีกแล้ว ยุ่งกับการใช้วิธีคิด การคิดคือวัตถุ คือใจวัตถุ คุณพ่อตั้งชื่อให้พวกเราก็มาจากใจวัตถุ พวกเรายึดเป็นมี พวกเราก็เกิดการแบ่งแยก มีปฏิปักษ์ต่อกัน จำไว้ชัดเจน จำชื่อนามสกุลของเธอ ข้างในเกิดปัญหามากมาย พวกเราล้วนมาจากความจำมืด พวกเรามีความจำมืด ความจำเก็บซ่อน พวกเราต้องผันความจำมืดเป็นความจำสว่าง ความจำเก็บซ่อนเป็นความจำเปิดเผย ความจำสว่างอยู่ที่มีไม่มี เรียกว่าความจำดั้งเดิม เรียกว่าจำหลักสัจธรรมส่วนรวม ถ้าเธอยังยึดมีอีก เธอยังอยู่ในความลุ่มหลง เห็นมีแน่นอนต้องมีไม่มี เห็นว่างแน่นอนต้องว่างไม่ว่าง ว่างไม่ว่าง ข้างในไม่ว่างก็คือมีไม่มี มีไม่มี ข้างในไม่มี ก็คือว่างไม่ว่าง นั่นคือว่างไม่ว่าง คือการสรรสร้าง มีไม่มี คือการใช้ อันหนึ่งคือแก่นแท้ อันหนึ่งคือการใช้ ไม่ออกห่างจากกัน ทั้งหมดอยู่ในฟ้าดินจักรวาล พวกเราถูกเสียงทำให้ลุ่มหลง ถูกรูปลักษณ์ทำให้ลุ่มหลง เสียงและรูปลักษณ์มาก่อกวนพวกเรา มันคือจุดอ่อนที่ใหญ่มากของพวกเรา พวกเราทุกข์ที่สุด เหนื่อยที่สุด ก็คือเสียงและรูปลักษณ์ ไม่รู้ว่ามันคือมีไม่มี เธอได้ยินเสียงคนว่าชื่อเธอ นินทารูปลักษณ์ของเธอ เธอก็เสียใจและติดอยู่ที่เสียงนั้น พวกเราผันไม่เป็น มันจึงติดอยู่ที่เสียงนั้น เมื่อติดขัดแล้ว เหตุปัจจัยก็มาถึง มีเหตุปัจจัยของความรัก มีเหตุปัจจัยของอำนาจ มีเหตุปัจจัยของอัตตายึดติด อัตตาทิฏฐิ มีเหตุปัจจัยของชื่อและรูปลักษณ์ทั้งปวง ล้วนคือมีไม่มี ทำไมพวกเราไม่สามารถมองทะลุปลุกโปร่ง เพราะพวกเรามองแต่ด้านหน้าเป็นมี ไม่รู้ว่าด้านหลังของมันคือมีไม่มี ไม่รู้จักด้านหลังที่เป็นลักษณะแท้จริง เช่น เห็นผู้หญิงคนหนึ่งมองด้านหน้าสวยมาก แล้วด้านหลังคืออะไร คือหนอน เธอมองไม่ออกแล้วเธอจะเห็นทะลุปลุกโปร่งได้อย่างไร เธอจะตื่นรู้จริงได้อย่างไร เธอจะทำอย่างไรจึงไม่ติดอยู่ พวกเราต้องผัน จากที่ติดอยู่ ผันจนไม่ติด ผันจนไม่มีอะไรสักอย่างติดอยู่ในใจ มีติดอยู่หนึ่งสิ่งก็จะติดสิ่งต่างๆมากมายไร้ขอบเขต สิ่งที่ติดอยู่นั้นคืออะไร ก็คือเมล็ดพันธุ์ความจำที่เธอจำเข้ามาติดค้างอยู่ ข้างในความจำมีเสียงและรูปลักษณ์เที่ยวก่อกวนพวกเรา เรียกว่ามีผีกวนใจ ผีมาแล้ว ผีมาแล้ว ผีมาแล้วก็คือเสียงและรูปลักษณ์ ดังนั้นความรักทั้งปวง ความแค้นทั้งปวง ล้วนอยู่ที่เสียงและรูปลักษณ์ อยู่ข้างในทำให้เกิดความทุกข์ไร้ขอบเขต ความกัดกลุ่มไร้ขอบเขต เกิดพัวพันกันอุตลุดมากมาย เหนื่อยกายเหนื่อยใจมากมาย วันนี้พวกเรารับวิถีธรรมแล้ว พระวิสุทธิอาจารย์ไตรโลกบอกกับพวกเรา มีไม่มีว่างไม่ว่าง รับวิถีธรรมหนึ่งจุดนี้ ไม่ใช่มี ไม่ใช่ว่าง มันคือมีไม่มี มีไม่มีทะลุหมด เชื่อมโยงหมด ครอบคลุมหมด เอาหมด เพราะมันขจัดและกำจัดปัญหาทั้งปวงที่อยู่ในใจ พวกเราต้องทำไปเรื่อยๆ แล้วมีไม่มีเรื่อยๆ ทำเรื่อยๆ แล้วมีไม่มีตลอด แต่พวกเรามีตลอด เธอก็จะมีบุคคลและเรื่องราวมาผูกมัด มีการต่อสู้กับบุคคลเรื่องราวต่างๆ มีการพัวพันกับบุคคลและเรื่องราว เพราะแต่ละคนมีความคิดไม่เหมือนกัน หาองค์เดิมที่แท้จริงไม่เจอ เธอจะหาเจอได้ เธอต้องไม่ติดขัด ข้างในอัตตารับรู้ต้องไม่มีสิ่งใดพัวพันกัน ข้างในอัตตารับรู้ไม่มีผูกมัด มันคือมีไม่มี ด้วยเหตุนี้จิตญาณของพวกเราเป็นความว่างแท้ ความว่างแท้ไม่มีใหญ่เล็ก ข้างในความว่างแท้ไม่อนุญาตหนึ่งความมีอยู่ข้างใน เธอไม่รู้มันคือมีไม่มี จึงต้องมีบุคคลที่มีปัญญาเลิศล้ำมาชี้แนะ ถ้าเธอสามารถมีไม่มี ก็เข้าถึงว่างไม่ว่าง ก็สามารถจัดการการเกิดตายเรื่องใหญ่ของเธอได้ ว่างไม่ว่างคือการสรรสร้าง มีไม่มีคือการใช้ อันหนึ่งสร้าง อันหนึ่งใช้ ไม่สร้างก็ไม่ได้ ไม่ใช้ก็ไม่ได้ มันเป็นหนึ่งไม่ใช่สอง ดังนั้นพวกเราต้องเข้าใจและเห็นทะลุปลุกโปร่งเรื่องการเกิดตาย ฉันคือใคร ฉันก็คือเนื้อหนังที่เหม็นๆ ให้เธอใช้เท่านั้นเอง เพราะทั้งหมดอยู่ข้างในความว่าง อนันตชาติมา พวกเราล้วนอยู่ในความว่าง เกิดประโยชน์ใช้ เธอรู้หรือไม่รู้ เธอต้องเปิดออกแล้ว เธอต้องตื่นจากฝันแล้ว อนันตชาติอยู่ในความว่าง เกิดประโยชน์ใช้ สิ่งนี้ต้องเข้าใจชัดเจน เหตุปัจจัยของพวกเรามาจากความมี พอเห็นมีก็ก่อเกิดอัตตายึดติด อัตตาทิฏฐิ อัตตาจับสิ่งที่รู้ สิ่งที่รู้จับอัตตา เกิดชื่อและรูปลักษณ์เปลี่ยนแปลงออกมา นั่นเรียกว่า ใจเกิดธรรมวิถี ใจเกิดธรรมวิถีให้ใจใช้ ต้องขจัดวิถี วิถีแห่งใจคือให้เธอใช้เท่านั้นเอง ต้องกลับสู่วิถีแยบยลแห่งจิตญาณ เธอไม่ขจัดวิถีแห่งใจ เธอก็ไม่สามารถกลับสู่วิถีแยบยลแห่งจิตญาณ เธอจะกลับสู่วิถีแยบยลแห่งจิตญาณ ในอินหยางต้องคืนสู่หยางบริสุทธิ์ จากที่เราเป็นคนที่มีอินหยางและธาตุห้า ต้องผันสู่วิถีแยบยลแห่งจิตญาณ ข้างในจิตญาณไม่มีบุญคุณความแค้น ความรักพยาบาท ไม่มีโกรธเธอโกรธฉัน ที่มีเพราะเกิดจากพวกเราโต้เถียงกัน เกิดจากใจปรากฏลักษณะออกมา ความจำมืดน่ากลัวและร้ายกาจมาก ต้องเอามีไม่มีมาขจัดทำลายมัน ที่พวกเรามาเกิดเพราะมีความจำมืด ความจำลับๆ พวกเราต้องมีไม่มีไม่ถดถอย มาผันเป็นความจำสว่าง ผันเป็นความจำตื่นรู้ ผันเป็นความจำที่ไม่ทุกข์ไม่กลัดกลุ้ม เรียกว่าความจำแยบยล มีไม่ได้ ว่างไม่ได้ มีเธอต้องตายแน่ ยังไม่ตื่นอีก เธอคิดว่าเธอคือใคร เธอก็เป็นแค่โครงกระดูก เป็นขี้เถ้ากลายเป็นดิน เธอรู้ไหม ชีวิตคนเราแค่สั้นๆพริบตาเดียว ชีวิตอยู่ในความรู้สึก เป็นรูปลักษณ์ปลอม เธอยังคิดไม่ตก ปลงไม่ได้ ยังยุ่งในของปลอม ความจริงการบำเพ็ญพูดง่ายๆไม่กี่คำ การบำเพ็ญธรรมยิ่งเรียบง่ายยิ่งดี อย่าจุกจิกจู้จี้ อย่าสลับซับซ้อน สับสนวุ่นวายมากไป อย่าเกิดใจมากมาย ก่อเกิดความยุ่งยากมากมาย เธอเชื่อสิ่งที่เกิดจากใจ เธอแน่นอนต้องเกิดแก่เจ็บตาย เธอไปเชื่อสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ ผุพังเสีย เน่าเหม็นดับไป เธอก็ต้องเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เราต้องเชื่อสิ่งที่เป็นดั้งเดิม ภาวะดั้งเดิมก็คือความว่างแท้แยบยลมี แยบยลมีว่างแท้ ไม่มีที่ใดอยู่ ไม่มีที่ใดไม่อยู่ เป็นนิรมาณกายนับไม่ถ้วน วันนี้หากข้าพเจ้าพูดไม่สมบูรณ์ ขอให้ทุกท่านโปรดยกโทษและให้อภัย ข้าพเจ้าสำนึกคุณและรับผิดทั้งหมดกับองค์เดิมทุกท่าน สำนึกคุณแล้วสำนึกคุณอีก ขอบคุณแล้วขอบคุณอีก